ที่มาแต่งหน้าให้พี่
แต่งหน้า
แต่งแต่งหน้า
หญิงเป็นครั้งสุดท้ายเป็นไงบ้างครับพอเมื่อกี้นอนยิ้มแบบไปอย่างมีความสุขเลย
ค่ะ ก็เอ่อจริงๆไปที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ ไปดูแลน้องตรงนู้นแล้ว แต่ก็บอกน้องแล้วค่ะคือน้องก็สั่งไว้สั่งไว้เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้สั่งเราสั่งว่าเอ่อให้บอกใครบ้างก็บอกพี่ยาบอกพี่ ก็รู้เลยว่าคือบอกเนี่ยคือให้เราไปดูแลน้อง
อ่าอย่างคำสั่งเสียที่มาถึงเราคือยังไงบ้างครับผม
ก็คือบอกให้บอกพี่ให้บอกพี่ยา ก็คือจริง ๆ ก็เจอกันก่อนก่อนน้องจะทรุดนี่ก็เจอกันอยู่ค่ะ ก็คือไปเหมือนได้ไปใช้ชีวิตร่วมกันแบบวันหนึ่งเลยอะค่ะไปไปคอนโดน้องก็ไปว่ายน้ำไปเล่นไปอะไรกันสนุกสนาน
อืม
แล้วก็ส่งน้องไปเอ่อส่งน้องแองจี้ไปแข่งที่ต่างประเทศก็ไปส่งกัน
เออ
พอไปถึงนู่นก็กลับมาก็ทรุด
อืม
ทรุด
อย่างตอนนั้นที่ใช้ชีวิตหนึ่งวันเราทราบไหมครับว่าเขากำลังเผชิญ
เออทราบอยู่แล้วค่ะ คือเราทราบอยู่แล้วว่าน้องว่าน้องป่วย แต่คือน้องไม่เคยไม่เคยเล่าบอกเล่าถึงความเจ็บปวดของตัวเอง หรือความทุกข์เวลามีอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะไม่ค่อยเล่า ก็จะส่งแต่ความสนุกสนานความน่ารักสดใสสไตล์เขามาให้เรา
แสดงว่าไม่ได้แสดงความอ่อนแอของการที่
อาการหรืออะไร
ค่ะ
โดนโรคทำร้าย
ค่ะใช่ใช่ก็คือเอ่อคือเรารู้อยู่แล้วแหละค่ะ แต่ว่ามันหายไปแล้ว แต่เราเราไม่รู้ว่ากลับมาคราวนี้คือมันมันเข้าไประบบข้างในแล้ว
อืมเขามีความกังวลอะไรไหมครับณวันนั้นที่เราเจอเขา
ก็ ไม่ไม่ค่ะเอ่องานหลักของน้องหญิงก็คือดูแลน้องแองจี้อย่างเดียวทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกหมดเลย ก็คือความสุขของน้องก็คือการได้ดูแลน้องแองจี้
อืม
แต่ก็ยังมีไปหาหมอไปพบแพทย์รักมีการรักษา
ก็ก็ปกติ ก็ปกติค่ะ รักษาปกติ
แต่ก็ไม่ได้บอกคนมากเยอะมาก
อะไรนะคะ
แต่ก็ไม่ได้บอกคนเยอะมากใช่ไหมแบบ
ก็ทราบแต่สนิทสนิทภายในค่ะ
ครอบครัว
อืมแสดงว่าภายนอกของพี่หญิงก็คือไม่ใช่เหมือนคนป่วย
ก็ไม่มีใครรู้ก็คืออย่างไปสัมภาษณ์ตอนตอนก่อนส่งน้องไปเอ่อแข่งแข่งต่างประเทศที่ไปหลาย
กันยาตอนนั้นกัน
ๆสำนักข่าวนะคะอันนั้นทุกคนก็ไม่ทราบแต่เราก็ทราบอยู่แล้วว่ายังไง
เออ อืมอืม
แต่ตอนนั้นอยู่ในระยะที่เท่าไหร่แล้วอันนี้มีใครรู้
เออจริงๆมันเราไม่รู้มันกลับมาตอนไหนอะค่ะแต่ว่าคือน้องมาทรุดตอนตอนหลังกลับจากต่างประเทศ
อืม อืม
อืมตอนที่กลับตอนที่เขาน้องกลับมาจากอเมริกาอ๋ออันจี้แล้วมาเมืองไทยแล้วเราได้เจอไหมครับหรือว่า
อืม
ไม่ได้เจอค่ะ เพราะว่าตอนตอนไปส่งเนี่ยก็คือส่งน้องไปแล้วน้องก็เริ่มเริ่มอาการมีอาการที่นู่นแล้วกลับมาก็คือเริ่มไม่ดีแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเลย
เออเราทราบตอนไหนครับว่า
เออ
แต่แรกเลยไหม
จริงๆเราทราบตั้งแต่แรกแล้วค่ะแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กันก็จะคุยแต่เรื่องเวลาเจอกันก็จะ
เรื่องป่วย
กินนู่นไหมกินนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะคุยกันแบบปกติ
อืม แสดงว่าพี่หญิงไม่เคยแสดงเผยความอ่อนแอหรือปรับทุกข์หรือว่า
ใช่ใช่น้องไม่เคยต่อให้แบบอันจริงๆเราเดินทางกันมายาวนานเนี่ยแม้แต่เรื่องความรักเรื่องอะไรเวลาน้องมีความทุกข์น้องก็ไม่เคยเอาความทุกข์มาใส่เราก็จะคุยกันแต่เรื่องอื่นไป
อืม เออ เออจริงๆพอได้ข่าวเราตกใจไหมเพราะด้วยความที่เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าวันอาทิตย์เดินเข้าโรงพยาบาลไปให้คี
แล้ว
ก็ก็ตกใจเพราะว่าพี่โทรเอ่อพี่ๆเขาโทรหาตอนตีห้ากว่าๆก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมโทรศัพท์มันมาตอนเช้ามืดอะไรเงี้ยปกติจะจะปิดโทรศัพท์แต่วันนี้ไม่ได้ปิดก็ก็รับสายก็ยังงงๆอยู่ว่า
อืม อื
มันถึงเวลาแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
อืม
แล้วเวลาที่แต่เราทราบว่าน้องป่วยนี่ประมาณกี่ปี
โอ้โฮ ก็คืออยู่ด้วยกันตลอด เอาจริง ๆ เราทำงานมาด้วยกันตลอด ถ่ายหนังถ่ายอะไร
ที่น้องเริ่มเป็นที่เราเริ่ม
ก็รู้มาตลอดอะค่ะ แต่ว่ารักษาหายแล้วนู่นนั่นนี่คือ
อ๋อตอนแรก
น้องจะบอกตลอด แต่ว่าเราก็คุยกันเป็นเรื่องปกติไป แล้วก็บอกน้องไปว่า คือสมัยนี้หมอเก่ง แล้วก็เราก็ดูแลตัวเอง มันก็ไม่น่ากลัวแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในระยะเวลากี่ปีครับกับการที่เขาจะต้องเผชิญภาวะเป็นมะเร็งเต้านมกว่าจะทราบว่า
โอ้โฮ น่าจะ
สิบ
อืม ไม่ ไม่ ไม่ถึง สิบ ค่ะ ไม่ถึง สิบ ไม่ถึง สิบ ปี
ประมาณ
เอ่อ จำปีไม่ได้อะ
อืม
ก่อนโควิดป่ะครับผม
ก็เพราะว่า ก่อนค่ะ ก่อนโควิดค่ะ ก่อนโควิด
อืม แล้วอย่างวันนี้เขา request ให้พี่มาแต่งหน้าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับว่าสีหน้าเมื่อกี้คนบอกว่าน้องพี่นอนยิ้มแบบพี่ก็
ก็
ไปสบาย
ก็ยิ้มก็ ก็บอกน้องว่า วันนี้ต้องตามใจพี่นะ
อ่ะ
ทุกทีก็จะแบบ ทุกทีก็ไม่เอาตรงนี้ไม่เอาเยอะไปมากไปน้อยไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบอกน้องว่าวันนี้ไม่มีสิทธิ์เถียงพี่แล้ว
อ่า อ่าอ่าไม่งั้นย้อนกลับไปความสัมพันธ์ของเรากับพี่หญิงเป็นยังไงบ้างครับผม
พี่ก็ ก็เป็นพี่น้องกัน เป็นพี่น้อง
ครั้งแรกที่แต่งหน้าให้เขาจำได้ไหมว่าแต่งเมื่อไหร่ยังไง
โอ้โฮ จำไม่ได้เลย แต่ว่าจำได้คือถ่าย ไปถ่ายสยามบันเทิงกันน่ะ ที่แบบว่าได้คุยกันเยอะนิดหนึ่ง
อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าหลายคนมองว่าพี่หญิงคือหน้าไทยปนความหมวยตาเฉี่ยวอะไรเงี้ย
อืม น้องก็น่ารัก ตอนนั้นเด็ก เด็กมาก ๆ เลยค่ะ โอ้โฮ ยังจำไม่ได้ว่าปีไหน แต่เด็กมาก
อ่าถ้าถ้ามองในฐานะเราเป็นช่างแต่งหน้าเรามองใบหน้าของผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ก็ ส เอ่อ คือเขาไม่ได้เป็นคนสวยอะค่ะ แต่เขาเป็นคนเก๋
อ่า
เป็นคนหน้าเก๋ เป็นคนน่ารักในสไตล์เขา
อ่า
หลายคนยกให้เป็นตำนานนางเงือกของพี่เออรู้สึกไงบ้างแบบพูดถึงทุกครั้งเจอทุกครั้งก็เจออะไรเงี้ย
อือฮึ ใช่ ถ้าบอกว่าน้องหญิงจุฬา บาง บางทีเด็กรุ่นนี้จะไม่รู้จัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอก เออ เขาเล่นเรื่องนางเงือก เล่นอะไร อ๋อ เคย search ดูอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไปคุยกับลูก
อ่า
ๆ อะนะคะ ก็จะแบบใครอะไม่เห็นรู้เลย อะไรอย่างเงี้ย
เออ
<chuckles>
เขาเขาภูมิใจไหมคะที่แบบว่าเออคนรู้จักเขาในทาง
อืม
นะใช่เขา
บทบาทนี้นะ
เขาเป็นคนแบบ เขาก็ยิ้ม เขาก็หัวเราะ ก็แบบ อืม มันคืองานนะ แบบจริง ๆ มันคือภาพจำแหละ ภาพจำของทุกคน
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้บอกว่าเขาแต่งหน้าแล้วเขาจะเติมนู่นเติมนี่เขาจะมีอะไรอย่างนี้ตรงนี้ยังไงบ้าง
ไม่ ไม่มีเติมค่ะ มีแต่ลด
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
มีแต่ลด อ้าว พอแล้วตรงนี้ไม่เอา น้อยไปมาก คือแบบส่วนมากมันจะมากไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เอา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่แบบชอบไม่ชอบเข้ม
เออ
เอ่อ ไม่ชอบเข้ม ไม่ชอบคนตาเยอะ ๆ ไม่เอา
อ่าอ่าแล้วถ้าใน part ส่วนตัวนิสัยเป็นยังไงบ้างถ้าใน part แบบ
ก็น้องก็น่ารักสดใสสไตล์น้องอะค่ะ อืม
ขี้เล่นขี้แซวไหมคะยิ้มอะไร
มีแต่พี่แหละแกล้งน้อง มากกว่า
เออ
อือฮึ
แล้วอย่างเมื่อกี้ไปรดน้ำศพได้บอกอะไรน้องไหมครับหรือว่าตอนแต่งหน้าได้บอกยังไงบ้าง
ก็บอกน้องบอกว่า อย่าง อ่า แต่งหน้าก็คุยกันปกติเหมือนเราแต่งกันปกติเลยอะค่ะ ก็บอกว่าวันนี้ต้องยอมพี่นะ พี่จะแต่งแบบนี้นู่นนั่นนี่
อ่า
ก็ เอ่อ แต่ว่าน้องสวย วันนี้น้องสวยนะ ขอให้น้องเดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปในที่ดี ๆ นะ พี่รักน้องเสมอ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างได้ร่วมกันมา ทำมันมา อย่างเงี้ย พี่จะจดจำแต่สิ่งดี ๆ ของน้องไว้ แล้วก็ เอ่อ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลทางนี้ เชื่อว่าทุกคนน่ะรักและดูแลแองจี้ได้ดีแน่นอน น้องก็ไปแบบหลับให้สบาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะคุยกันปกติ ก็จะแต่งไปคุยไป อย่างเงี้ยค่ะ
อื
แต่งให้จนวันสุดท้ายเลยนะพี่เนาะ
วัน มันแบบแต่งไปร้องไห้ไปไหมวันนี้
ใช่ๆไม่
อืม
ไม่เพราะเรา เราเพราะน้องบอกแล้วน้องไม่อยากให้ทุกคนเศร้าเราก็จะบอกว่าพี่พี่จะพยายามไม่ร้องนะไม่อยากให้เห็นหนูมุมว่าว่าทุกคนเศร้าเสียใจนะอะไรเงี้ยก็คือคืออยากให้น้องไปให้สบายก็คืออย่างเสื้อผ้าเหมือนกันก็บอกให้ใส่สีสันใส่อะไรมาได้เลยก็เลยบอกว่าเอองั้นงั้นพี่ไม่ใส่สีดำ
อืม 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 อืม
พี่ก็เลยใส่สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินตามที่แบบ
แล้วแล้วจริงๆหญิงเขาชอบสีอะไรพี่อะ
อืมไม่ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าส่วนมากเขาจะชอบสี earth earth อะค่ะสี earth
อื ม
สไตล์ earth tone อะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายแล้วความทรงจำถ้าพูดถึงหญิงจุฬาลักษณ์ในความทรงจำของพี่คืออะไร
ก็คือความเป็นน้องที่น่ารักสดใสไม่มีความ เอ่อช่างแต่งหน้าดารามันไม่มีเลเวลนั้นนะคะคือเราเป็นพี่เป็นน้องกันทุกสิ่งทุกอย่างน้องกินอะไรเรากินอันนั้นน้องนอนตรงไหนน้องก็ดูแลเราอย่างอย่างที่ พี่น้องคนหนึ่งจะดูแลกัน
ก็คือเป็นคนง่ายๆไม่ถือตัว
ค่ะเป็นคนง่ายๆเลยไม่มีความแบบแบ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ โอกาสพิเศษน้องก็จะมีนู่นนั่นนี่ให้
มีของขวัญ
มีของขวัญให้ทุกคนเล็กๆน้อยๆเอ้ยวันเกิดใครกองถ่ายวันนี้วันเกิดใครพี่ยามมีใครวันใครเกิดตรงนี้อะไรเงี้ยจะต้องมีเค้กมาเซอร์ไพรส์ทุกคน
แสดงว่าใส่ใจแล้วไม่ลืมบุญคุณพระคุณที่ทุกคนช่วยเขาผลักดันเข้ามาวันนี้
ใช่ขนาดอยู่ในป่านะคะอยู่ทองผาภูมิเอ่อทุกคนจุกจิกจุกจิกแล้วก็เอ้ยเอ้ยเสร็จงานแล้วทำไมทุกคนหนีหมดอ้าวโทรหาคนนั้นโทรหาคนนี้เดินเคาะห้องคนนั้นไม่มีใครสนใจเอ้าทำอะไรกันเอ่ออยู่ๆทุกคนบอกเออพี่ยาพี่หญิงขอคุยด้วยหน่อยขอคุยเรื่องงานด้วยหน่อยอ่ะไปคุยคุยเรื่องงานคุยเรื่องงานอะไรไปถึงปุ๊บยังไม่ถึงเลยค่ะ
อ่าอ่า อืม
นางเอกอ่าคาโรลีนโทรเดินมา Hey you happy birthday เดี๋ยว วันเกิดฉันเหรอ
อ่ะอ๋อลืมมันเกิดตัวเอง
ลืม ด้วย ด้วยความทำงานแล้วมันก็ลืมวันเกิดตัวเองแต่น้องไม่ลืมน้องก็เตรียมเค้กขนาดอยู่ในป่าเดี๋ยวเค้กมายังไงคือแบบเตรียมเค้กไว้ให้ทุกคนก็มากองรวมกันแล้วก็เซอร์ไพรส์เราแล้วก็โทรหาสามีโทรหาลูกบอกว่าเนี่ย
อืม
ทุกคนรออยู่รอ happy birthday อยู่อ้าวมันมีสัญญาณด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือความน่ารักของเขามันมันมากมันมากจริงๆคือเขาจะใส่ใจทุกคน
อืม ก็คือใส่ใจซื้อใจทุกคนด้วยตัวเขาเอง
ใช่ใช่ใช่ก็คือไม่ใช่แค่เรานะคะน้องๆคนอื่นหรือใครเกิดเนี่ยวันนี้วันเกิดคนนี้เราทำอะไรกันดีก็จะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือจำได้ดีกว่าเจ้าของวันเกิดอีก
ก็ก็บนบนมันมีก่อนหน้านั้นพอดีเปิดกล้องวันเกิดน้องคนอื่นก็อีกคนนึงเราก็จะจัดเซอร์ไพรส์กันอุ้ยแล้วน้องก็บอกเกิดใกล้ๆกันเลยเนี่ยเขาก็จำเขาก็ memory แล้วค่ะว่าว่าเกิดใคร
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ